โอ้มันหน่วยใหญ่เนาะตาเนาะ
ได้เท่าไรล่ะ
จักหน่วยนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
นี่
ครับ
มันฟักยังไงล่ะตาเวลามันมันแม่มันที่ของมาเอง
มันครับมันออกไปกินแล้วคันเฮาเฮ็ดห้างนี่เฮ็ดจังสีบ่ได้นี่
บ่
ตายเบิดมันพอมันบกกวาง
บ่ อ๋อต้องเอากะละมังใหญ่
ตีนมันใหญ่ ครับก็ระวัง
มันเหียบบ่เด้ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาดูวิธีการเลี้ยงห่านนี่ จากคุณตาเด่นเช่นเดิม
ล้อมพะแยงไว้จังสิละ
ครับ อาตาตาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตาเด่นเจอกันอีกแล้ว
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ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 
คลิปก่อนเราไปดูหมู เมื่อนี้เพิ่นสิมาสอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน
เลี้ยงห่าน
เอาเป็นไงตาเลี้ยงห่าน
เลี้ยงห่านนี่เลี้ยงง่าย
เออเป็นไง
กินผักดี
เออ
อันนี้ผักนี่ บ่ได้ใส่ เข้าไปหัวอาหารเลย
เออ
บ่ได้ยาก
โอ
ผมเลี้ยงนี่ผมบ่เค้ยได้ซื้อหัวอาหารซื้อแต่เข้าไป
แม่นบ่ อ่าเข้าไป
เอาไว้มันกินแล้วห่านนี่มันชอบกินผัก
อืมนี่
ใหญ่โตเร็ว
โอ
ตีไปเปรียบ้เทียบกับอันเป็ดเด้อบ้านนี่ห่านนี่ได้มือเดียวกัน
ครับ บ่
กับเป็ดซุ่มนั่น
โอ
อันนี้มันมัน้ใหญ่เร็วมันกินผักเก่งครับ
อ่าจับจับจับได้อยู่ป่ะตา
ได้อยู่ครับ
อ่าจับมาเอาตัวเดียวก็ได้โอ้โอ้กวน
<laughs>
อ่าโอ้มันเหี่ยวออกอ่ามันจะบ่ตกใจป่ะตา
บ่บ่บ่เป็นหยังครับ
อ่าเอาเบิ่งอ่าเอานี่จับตัวเดียว
นี่นี่นี่สีขาวนี่ตัวนี้ นี่นี่นี่
นี่จักเดือนแล้วนี่จักได้อายุมัน
ห้วยโอ้ยก็บ่ได้ได้พอเดือนแล้วครับ
นี่
ได้สิบกว่ามือครับ
โอ้ เอาปล่อยปล่อยมันจะว่าสิบตัวมือได้ไงปะนั่นบ่
สิบสองสิบสามหมื่นนี่แหละ
เอาปล่อยมันจะตาอ่าให้มันปล่อยมันอ่า นี่
แต่ว่าเป็นเพศ
โอ้
อ่อนแอ
เออ
คันอยู่บ้านเปียกนี่จะขาเปื่อย
ได้ฉีดวัคซีนฉีดยังป่ะตา
บ่ครับผมบ่ได้มียาเลย
โอ
เป็ดไก่อยู่นี่บ่เคยได้ใส่ยาแต่ว่าบ่ตาย
้ เอาตาออกไปข้างนอกเพราะไปเบิ่งตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน อันนี้คือสิบมื้อ
สิบสองหมื่นสิบสามหมื่นนี่แหละ
โอ้
มันใหญ่เร็วดิ
บ่
เวลาเขาเลี้ยงนี่
ครับ
เขามันฟักนี่เขาเขาบ่ดูแลบ่ได้เด้
อืมอืมอืม
ตอนมันยังหน่อยตีนมันใหญ่นี่มันสิเหยียบ
อืมอืม
มันสิเหยียบลูกมัน
เออบ่
ผมก็เอาโอ้มัน ฟักตัวมันบ่แล้วตัวนี่ผมเอามาไว้น้ำห้างเป็ด
อันอันนี้จักแม่นี่ แม่เดียวบ่
แม่เดียวครับ
การฟักมันโดนบ่
ประมาณเดือนกว่า
ลูกมัน
ลัก
มันฟักนี่
เออครับเวลามันซ้ำเป็ด
ซ้ำใดมันจึงออกคลอดมาแล้วมันมันจะไปไปผสมพันธุ์ได้
อันซุ่มนี่บอก
ครับ
ลูกมันโอ้ยผมกาบ่ถือ
ประมาณจักเดือน
มันหลดมีแต่ผมมาเสือเอาผมหลดได้จะขายลูกมัน
บ่อ๋อขายลูกขายตาขายจังไหนห่าน
ครับ ขายกูอันนั้นตัวละ หกสิบ
โอ้ขายเป็นตัวเลย
ครับ
โอ
ตัวละหกสิบคู่ละร้อยเศร้าอ่ะนะ
้ตัวละหกสิบบาทอืมคู่ละร้อยเศร้าซ้ำนี่บ่ขายนะ
ครับ ครับ ซ้ำนี่แหละ
โอ้เลี้ยงนี่เอาผักให้กินแห้งมัก
โอ้ยกินอยู่เบิดมือก็ได้
อืมเอาเบิ้งเบิ้งตัวตัวพอตัวแม่มันอยู่ไหนตัวแม่มัน
ลูก ลูกชายลูกสาวเขา นี่เด้แม่พันธุ์มันนี่
ตามีจะตัว
มันก็ มีห้าตัว
หาตัวได้ได้หลาย โดนแล้วมั้นี่
แม่แม่สามเถือกสอง
อืม
คุณมันอยู่ทางฝุ่นก็มี
นี่นี่เนาะโอ
อืม้
อันนี้อันนี้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ พ่อพันธุ์มันสิข้อใหญ่ๆเงาๆ
โอ้ผมผมเป็นไข่มันแม่นบ่อยู่นั่น
เนี่ย ครับผม
ฟัดไปเบิ่งไข่มันเถอะไปตาไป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 เบิ่ง
อยู่เป็ดหน่อยนี่อยู่บ่
อ้าว โอ้มันหน่วยใหญ่เนาะตาเนาะ
ได้เท่าไรล่ะ
จักหน่วยนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
นี่
ครับ
มันฟักจังไดล่ะตาเวลามันมันแม่มันสิเข้ามาเอง
มันครับมันออกไปกินแล้วคันเฮาเฮ็ดห้างนี่เฮ็ดจังสีบ่ได้นี่
บ่
ตายเบิดมันพอมันบกกวาง
บ่ อ๋อต้องเอากะละมังใหญ่ๆ
ตีนมันใหญ่ ครับก็ระวังใหญ่
อื
เฮาต้องดูแลแต่มันยังน้อยนี่ครับมันใหญ่มาสบาย
ม ครับ ครับ
เลี้ยงง่าย
มันฟักโดนมาเลยนี่
เดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับ
พอมันน่ะมันแม่มันดูแลมันเอง
ประมาณซ้ำเป็ดนี่ครับ
โอ
ใกล้เคียงกันนี่แหละครับเป็ด
้ใกล้เคียงกัน
ครับ
สุดยอดเลยสุดยอดอันนี้ห่านครับไข่ห่านที่เราไปดูเมื่อกี้นี่ครับลูกไข่ ห่าน ห่าน
เฮ็ดง่ายๆ
โอ้เฮ็ดง่ายๆเนาะตาเนาะ
เฮ็ดง่ายๆอ่ะพอแย่งไว้
อืมตามเบื้องหนึ่งไปเบื้องไข่ครับประมาณสี่สี่พักนี่ประมาณเดือนกว่า
ครับผม
โอ้การเลี้ยงเอาแนะนำเรื่องการเลี้ยงห่านด้วยตา
ประมาณเดือน การเลี้ยงห่านนี่เฮาก็เลี้ยงง่ายๆมีผักมีหญ้าให้มันกินมันก็สิใหญ่เร็วเจริญเติบโตเร็ว
อืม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 
บาดนี้
เออ
อันอาหารนี่เฮาก็บ่ได้สิ้นเปลืองมากมาย
ครับ ครับ
เฮ็ดกระสังมันได้ออกมาก็เอาเฮ็ดกระสังแล้วเอาขนมาไว้
เออ
ตามกระสังมันนั่น
เออเออเออ
โอ้ยมืออันนั้นหลายอยู่
นี่
ร้านเพิ่นมาเอาไปหกเจ็ดตัว
เอออันนี้ก็เลี้ยงเนาะวิธีการเลี้ยง
ครับเบิ่งวิธีการมันนี่ละมันหลายนะมันบ่หลายดอกมันหลายบ่ได้คือเป็ด
สุดยอด เออ แต่ว่าเลี้ยงไง
ครับเลี้ยงง่าย
ปรึกษา ปรึกษาหารือได้
ครับผม
เออ
ยากแน่
ตาเด่น
ยากคือว่า
ตาเด่นเลี้ยงเป็ด <laughs> สุดยอดเลยอ่าคุณตา
ครับ
อาตาเด่นขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาดูอีก คลิปหนึ่งก็คือการเลี้ยงห่านนี่ครับเพิ่นอยากผู้ใดอยากเลี้ยงห่านนี่ปรึกษาตาเด่นครับ สุดยอดเลยนี่โอ้ยขากมีความสุขกับการเลี้ยงห่าน อ่าอย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับการเลี้ยงห่านแบบง่ายๆครับ นี่ จำเลย
กินผักตลอดเลย
เออ
กินเก่ง
มันเหี่ยบเด้ อืม อืม
เคยเลี้ยงพ่อแม่ผ้าเลี้ยง
อืม
ได้ราคาดีพร้อมมันใหญ่